ก็สวัสดีเพื่อนๆที่ น่ารักทุกท่านนะครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ เจ็ดเก้า Channel นะครับเซียนเจ็ดเก้า Channel ก็วันนี้เราก็จะมาวิเคราะห์สถิติ หวยนะครับที่ชอบออก ในงวดวันที่หนึ่งธันวาคมนะครับห้าปีย้อนหลังเริ่มตั้งแต่พศสองพันห้าร้อยหกสิบนะครับถึงพศสองพันห้าร้อยหกสิบสี่นะครับ เราจะมาวิเคราะห์กันนะครับเพื่อจะได้ ดูว่าเป็นแนวทางของงวดวันที่หนึ่งธันวาคมสองพันห้าร้อยหกสิบห้านะครับก็ดูกันเลยนะครับเพื่อนๆสำหรับงวดวันที่หนึ่ง ธันวาคมสองพันห้าร้อยหกสิบนะครับเลข รางวัลที่หนึ่งก็ออกไปที่สี่ห้าหนึ่งศูนย์ศูนย์ห้านะครับเลขล่างออก สามสาม ตัวงวดต่อมาก็ ศูนย์ สอง หนึ่ง แปดสี่ศูนย์ เลขล่างออกหกเจ็ด สี่ ห้า สาม ห้า สองสอง ล่างแปดหนึ่ง หนึ่ง ศูนย์ศูนย์ เก้า เก้าสี่ ล่างแปดสี่ ศูนย์ เจ็ด เจ็ด สองห้าแปด ล่างแปดสอง นะครับ ห้างวดนี้ เราก็จะไม่แยกออกนะครับว่าเลขตัวไหน มาบ่อย มาบ่อยไหม ขั้นตอนแรกเราก็ต้องแยกหลักสิบหลักหน่วยออกจากกันก่อนนะครับเพื่อให้ดู ถนัดขึ้นนะครับ หลักสิบ ศูนย์ สี่ สอง เก้าห้า หลักหน่วย ห้า ศูนย์สอง สี่แปดสำหรับ บนนะครับ ต่อมาก็จะเป็นเลขล่าง สาม หก แปด แปด และก็แปด หลักหน่วย สาม เจ็ด หนึ่ง สี่ สอง นะครับ <coughs> ต่อไป เดี๋ยวเดี๋ยวจะสรุปให้ นะครับเดี๋ยวให้มันครบก่อน มาวิเคราะห์อยู่สามอย่างก็คือสถิติหนึ่งธันวาแล้วก็วันพฤหัสแล้วก็วันพระนะครับ มีสามสถิติ ต่อมาวันพฤหัส วันพฤหัสสำหรับงวด วันพฤหัสพศสองพันห้าร้อยหกสิบห้านะครับมีอยู่ สองงวดด้วยกันคืองวดวันที่สิบหก มิถุนายนแล้วก็งวดวันที่หนึ่งกันยายนนะครับสำหรับเลขที่ออกวันพฤหัสในปีนี้นะครับที่ผ่านมานะครับ พฤหัสบดี สิบหก ทับหกทับหกห้า แล้วก็หนึ่งทับ เก้าทับหกห้านะครับ ออกมาแล้วสองงวด สาม หกหนึ่ง แปดศูนย์เจ็ด เก้า สองเก้า สาม สามสอง นะครับ ล่างก็ เก้าสอง แปดสาม ต่อไปมาวิเคราะห์วันพระนะครับสำหรับปีหกห้า สองพันห้าร้อยหกสิบห้าที่ออกมาแล้ว ออกมาแล้วหกงวดนะครับ สำหรับวันพระ สิบเจ็ด มกราคมสองพันห้าร้อยหกสิบห้า แปด แปดศูนย์ หนึ่งห้าเก้า ล่างเก้าสอง เก้าสี่สี่ สามศูนย์แปด ล่างสามศูนย์ เก้าเจ็ด ศูนย์ หกหนึ่งแปด ล่างหนึ่งศูนย์ สาม เก้าห้า เก้า หนึ่งเก้า สามเก้าห้าเก้าหนึ่งเก้า ห้าแปด เก้าหนึ่ง สาม หนึ่งศูนย์หก เจ็ดศูนย์ หนึ่งสองหนึ่ง เจ็ดแปดเก้าล่างหกสี่ นะครับล่างหกสี่ หลักสิบ ออกวันพระ ห้า ศูนย์ หนึ่ง หนึ่งศูนย์แปด หน่วยเก้าแปด แปด เก้า หก แล้วก็เก้านะครับตัวสุดท้าย เก้า สามหนึ่ง ห้าเจ็ดหก สองศูนย์ศูนย์ แปดศูนย์แล้วก็สี่นะครับ ต่อไปเราก็จะมารวมสถิติทั้งหมดเลยนะครับทั้ง หวยที่ชอบออกวันที่หนึ่งธันวาแล้วก็ ออกวันพฤหัสแล้วก็ออกวันพระนะครับรวมสถิติกันเลยนะครับ แปด แล้วก็ศูนย์ หนึ่ง สาม ห้า เก้านะครับ แปดศูนย์หนึ่งสามห้าเก้า ก็หลักหน่วย ศูนย์ สี่ครั้ง หนึ่งหนึ่งครั้งสองห้าครั้งสามสองครั้งสี่สามครั้ง ห้าหนึ่งครั้งหกหนึ่งครั้งเจ็ดสองครั้งแปดสี่ครั้งเก้าสามครั้งนะครับ ก็จะเป็น สอง ศูนย์ แปด สี่ และก็เก้านะครับสำหรับหลักหน่วยของเรา ประกบ ประกบคู่นะครับ มาถึงขั้นตอนประกบคู่แล้ว ประกบคู่นี่ผมผมว่า น่าจะเอาสักสี่ตัวนะครับ เป็นหลักสิบ แปดศูนย์หนึ่งสาม สอง ศูนย์ แปด สี่นะครับ เป็นหลักหน่วยนะครับ เป็นหลักหน่วย ก็ประกบคู่ แปด สอง แปดศูนย์ แปดแปด แล้วก็แปดสี่ ศูนย์ สอง ศูนย์ศูนย์ ศูนย์แปด ศูนย์สี่ หนึ่ง สอง หนึ่งศูนย์ หนึ่งแปด หนึ่งสี่ สามสอง สามศูนย์ สามแปด สามสี่ นะครับ สำหรับ ความชอบนะครับ ความชอบส่วนตัวนะครับของแอดนะครับ เอ่อผมผมชอบที่เลขแปดครับ สำหรับงวดนี้นะครับ ติดแปด ชอบเลขที่ติดแปดนะครับ ถ้าติดแปดก็จะมีอยู่เจ็ดคู่นะครับสำหรับวิเคราะห์ตามสถิตินะครับ แต่ว่านี่ก็ความชอบส่วนตัวนะครับ แปดสอง แปดศูนย์ แปดแปด แปดสี่ ศูนย์แปด หนึ่งแปด แล้วก็สามแปดนะครับ เพราะว่าตามสถิติแล้ว แปดนี่ ห้าตัวนะครับ รวมถ้ารวมแปดห้าตัวหลักหน่วยก็ สี่ตัวก็รวมกันก็เก้าตัวนะครับ ผมว่า แปดน่าจะมานะครับงวดนี้น่าจะติดแปดมาอยู่ น่าจะติดแปดนะครับ สำหรับรวมรวมสถิติมาทั้ง งวด ที่หวยที่ชอบออกวันที่หนึ่งธันวาคม แล้วก็ วันพฤหัส แล้วก็วันพระนะครับ นี่ก็สิบ วันที่หนึ่งธันวานี่ก็น่าจะวันพระอีกนะครับ น่าจะมานะครับ วันพระ ก็สรุปนะครับจากการวิเคราะห์สถิติของเราก็ ถ้าชุดเต็มก็นี่นะครับ สี่ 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 สิบหกหรือเปล่า หนึ่ง สอง สาม สี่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  สิบหกคู่นะครับ สำหรับ นี่ก็แอดชอบเลขแปดนะครับวันนี้ก็ น่าจะ มีอยู่เจ็ดคู่นะครับ เจ็ดคู่สิบหกคู่ สิบหกคู่ นะครับนี่ก็เจ็ดคู่ ก็ ท้ายก็ขอบคุณเพื่อนๆนะครับที่เข้ามารับชมนะครับขอบคุณครับ